สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Iruna online ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน วันนี้ผมก็อ่าอาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ไม่ก็ท้ายสุดที่ผมจะได้มารีวิว ที่ผมจะได้มา cast เกมรีวิว Iruna ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม อ่ามาอยู่กับผมในขมังเวทเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะทุกคนที่ผมจะได้มารีวิวให้ทุกคนเนาะ เพราะผมก็กำลังจะขาย ไอ ดี นี้แล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็จะมารีวิวของใช้กับอาเซต damage ต่างๆ ในเซตขมัง ที่ทุกคนคิดว่าของเยอะขนาดนี้มันจะ damage สิบล้านจริงหรือไม่ สิบเอ็ดล้านจริงหรือไม่ที่ตามใครๆหลายๆคนรีวิวกันนะครับผม ก็มาอยู่กันใน map ของเนฮัวนั่นเองนะครับผม ผมก็จะขาย ไอ ดี แล้วนะทุกคน ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่คอยติดตามกันมานะครับ อืม ผมก็อาจจะกลับมาภายในเร็วๆนี้แหละ แต่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สตังค์นะครับผม ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องขาย ไอ ดี ขายยก อ่า น่าจะขายยกของหมดหมดอะน่าจะพร้อม ไอ ดี นะครับ สักครู่นะทุกคนผมเปลี่ยนเน็ตก่อน อ่ะ กลับมาละ ผมน่าจะขายยก ไอ ดี ครับทุกคน น่าจะขายแบบ อ่า ทั้งหมดเลยนะ ขายทั้งตัวขายทั้งของนะครับ ก็เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าขมังแปดรูจริงหรือเปล่า อืม นี่นะครับ เอปาสองรู สเตอร์ลักสองรู เปียสองรูนะครับผม แหวนสองรู แล้วก็ดุง อืม ตามนี้ ใครอยากใช้ตามนี้ก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลย ก็จะมาแบบมาบอกกล่าวคำอำลาสำหรับทุกคนด้วยนะ ที่คอยติดตามกันมาอย่างยาวนาน ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะ ที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับผม ความหวังของผมก็คือ ผมแค่อยากจะได้ประมาณห้าร้อยซับนะ แต่มันก็ไม่ถึง สุดท้ายแล้วผมก็จำเป็นต้องเลิกก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีเหตุด่วนที่ต้องใช้สตังค์ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ผมต้องเลิกวงการแล้วด้วยแหละ เพราะมันก็เรียนจบแล้วเนาะ เรียนจบปุ๊บแล้วอ่า มันก็มีหลายๆเหตุผลที่มันต้องเลิกอะ มันไม่มีใครจะอยู่ที่เดียวตลอดไปใช่ไหม ผมก็อาจจะกลับมาภายในเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหน แต่ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละ นี่นะครับ damage พอประมาณโดยการอ่า กินถุงขนมสีน้ำเงิน กับ Imperial เอ้ยกับอาสเปลบูทนะครับขมัง ก็ประมาณนี้ หลายๆคนก็อาจจะใช้ buff พระไม่ก็อาจจะใช้ดนตรีมันก็เลยถึงสิบไม่สิบเอ็ดนะครับผมอาจจะใช้อาหารบ้าง หรือบางคนอาจจะใช้หินสีวีด้านะครับแต่ผมก็ใช้ประมาณนี้ แล้วแต่ทุกคนจะชื่นชอบนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผม มารีวิวขมัง พรุ่งนี้ก็อาจจะรีวิวพจน์ ไม่ก็นักแม่น น่าจะเป็นคลิปท้ายๆแล้วล่ะทุกคน เพราะผมก็ อย่างที่อย่างที่ทุกคนรู้แหละ มันมีคนโหดๆอีกเยอะนะแต่เขาก็ไม่ค่อยมาแชร์ เรื่องราว ต่างๆได้ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะว่าขมังมัน อ่าต้องประมาณไหนแต่ทุกคนใส่หินสีดุงทุกคนอย่าลืมนะ เพราะว่า มันลด เอ็ม พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองนะทุกคนอย่าไปลืมนะ ผมบอกไว้ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันเยอะมากเลยนะทุกคน เนี่ย อ่านออฟมัน เห็นไหม เอ็ม พี สูงสุดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่จะดีเสมอไปนะ ผมไม่ได้ใช้บักกิมวาเนี่ย ผมได้ใช้อย่างอื่นแทนบักกิมวานะให้ เอ็ม พี ผมเลยน้อยที่สุดอะ ดูดิแล้วก็มาใช้อันนี้แล้วก็ใช้เซตนี้ต่อ เหลือประมาณเกือบ สองพัน กว่า ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ผมก็จะไม่พูดมากพูดอะไรเยอะแยะไปหมดทุกอย่างนะ เพราะมันน่าเบื่อเข้าใจไหม ผมแค่จะมาบอกว่าอ่า มันไม่ได้สุดไปซะทุกอย่างนะทุกคน ดูดิเห็นไหม ผมโดนอะไรตีไม่รู้ขนาดผมใช้อ่าแป๊บนึงนะ ขนาดผมใช้เซต ดิสสองรูแล้วนะ แต่ยกเว้นชุดอืม มันก็ยังไม่ได้มันก็ยังยืนไม่ได้จริงๆนะทุกคน แล้วแต่ทุกคนจะบิ้วไปตามที่ทางไหนก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลย แต่สำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้มารีวิวแหละ สำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะครบเซต ต่างๆนานาบลาบลาบลาก็แล้วแต่ทุกคนเลย แต่ผมอยากบอกว่ามันไม่ได้แบบโหดไปซะทุกสายหรอก ที่ทุกคนจะมาใช้นะแปดรูก็ช่างเถอะ ยังไงก็ช่างมัน damage ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ที่สำคัญมาอยู่ตรง relic เว้ย เนี่ย ผมมี relic ใต้อยู่อันหนึ่ง ผมจะมาบอกทุกคนเลยว่า relic นี่มันสำคัญ กับตัดเสริมนะ ประมาณนี้ อ่า ใครที่ชอบก็แล้วแต่ไม่ชอบก็ตามใจ damage วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่ buff อะไรสักอย่าง สายแบบเพียวๆ โอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก bye bye ชาว Iruna